ยังไงมาแล้ว
เห็นแห้ง
แซ่บอยู่เพชรมาแล้ว
ใส่น้อยหนึ่งก็
ไปก็พูดถาดรู้ถาดมาแล้ว
มันให้บ่แซ่บพี่กิ๊
กระเพาะเลยเนาะ ไปท้องใส่บดีพี่น้อง
เป็นเผ็ดแห้ง
มาเก็บท้องนะอันนี้แหละย้อนนี่แหละ
งานนี้เลยเนาะ
มันพริกแป๊บเดียวอะถามแม่กว่า
ไม่ได้เฮ็ดแต่เฮ็ดกินก็ยังไม่ได้เฮ็ดปานใด
โอ้ยอันนี้ไม่ได้เลย
ลูกก็กินบ่ได้
ตำ
คันว่าบ่เผ็ดเนี่ยบ่แซ่บเลยนะ
ผมไม่ยังเผ็ดไงเหรอ
เขาเคยกินเด้
จะอาตาเจ้า
เนาะ
อ้าวน่ะให้ตัวไหนยังเผ็ด
แจงอยู่นำชื่อมาพริก10,000
เขาเดี๋ยวติ
เบอร์ใช้แจงพริกนะเอาบ่ได้แม่อยู่หันข้าว ก็คักน้องมึงว่ะ ตำมาหุ้งนั่น พริกแดงที่น้องตัวเนาะ ไปไม่ได้กินน้ำมันนะ
สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเพื่อสุขุสุคนเนาะมาพบกับสาวนี่อีกแล้วเนาะพี่น้องกับบรรยากาศ ยามมา เช้าพี่น้องเช้ากับบ่เช้าปานใดเนาะสวยแล้วมื้อนี้เนาะ มื้อนี้สาวนี่ก็ บ่ได้อยู่นาเนาะพี่น้องมื้อนี้อยู่เฮือนพี่นางพี่น้องเอ้ยอยู่เฮือนน่ะสาวมีนาเนาะ มื้อนี้ก็มาผูกแขนต้อนรับรถใหม่เพิ่นพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ ก็อยู่กับพี่นางนี่แหละพี่น้องสองคน พี่นางเพิ่นว่าไป ตำหัวสิไคร้ก่อนพี่น้องตำหัวสิไคร้กินเมี่ยงเขานะ ตำอันหมักถั่วเฮเนาะพี่น้อง เอิ้นหลายบ้านบ่เอิ้นบ่คือกันพี่น้องเอ้ย <laughs> เราเอิ้นหมักถั่วเฮสาวนี้เอิ้นหมักกระแตบ <laughs> เอิ้นบ่คือกันเนาะทุกคน นี่เพิ่นว่าสิตำให้กินพี่น้อง หาเพิ่นก่อนพี่น้องอันนี้ก็ผูกแขนเพิ่นแล้วแล้วก็อยู่กันสองคนพี่น้องเอ้ยทางอัน อ้ายจิตหรือว่าบ่าวจิตเนาะทุกคน ไปงานแล้วเนาะทุกคนเพิ่นก็เอารถเพิ่นไปนำ เด้เอาไปแล้ว <laughs> อันนี้ก็อยู่เพื่อนเพิ่นนี่แหละพี่น้องตอนนี้ก็ยังบ่ได้ออกในออกหน้าเนาะว่าสิอยู่ดินน้ำลาวก่อนจัก ชั่วโมงสองชั่วโมงพี่น้องเลย ก็สิได้ ออกหน้าคือเก่าเนาะออกหน้าตอนนี้ก็บ่ได้เฮ็ดหยังอยู่แล้วเนาะพี่น้อง ออกหน้าก็สิได้อัน ก็ว่าบ่เฮ็ดก็คือสิได้เบิ่งงัวเบิ่งควายนั่นแหละพี่น้อง ว่าเฮ็ดก็คือบ่ได้เฮ็ดหยังเนาะวันปล่อยออกไปแล้วก็ พากันนั่งอยู่พี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็บ่ค่อยมีเวียกปานใดเนาะเพราะว่า จักสิเฮ็ดหยังพี่น้องเอ้ยแล้วไร่แล้วนาแล้ว แต่พี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็สิรอ พี่นางมันก่อนพี่นางก็ออกไปอัน ตำหัวสิไคร้อยู่พี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็นั่งอยู่เพื่อนเพิ่นเนี่ยเดียว ลมแฮงครับ เนี่ยเผากระตุกเงินมันอยู่ <laughs> ตุกเงินเพิ่นอยู่ในนี่ทุกคน <laughs> ไปพี่น้อง ก็สิรอถ่าเราก็เลาะเบิ่งร้านเราก่อนเนาะทุกคน ร้านเพิ่นมีหยังเด้เนาะ สาวนี้ก็ยังบ่ได้เลาะเบิ่งร้านเพิ่นคักปานใดเนาะทุกคนเลย เด้ร้านเพิ่นก็สิประมาณนี้เนาะ นี่เพิ่นมีตู้ใหม่พี่น้อง เพิ่นออกตู้ใหม่แล้ว ออกมาเพิ่มแล้วนะ ในร้านเพิ่นก็สิประมาณนี้แหละทุกคน คือสาวนี้ก็อยากมีร้านคือเพิ่นอยู่เนาะ แต่ว่าก็บ่มีเงินทุนพี่น้องเอ้ย อยากเปิดร้านคือกันกับเพิ่นอยู่ แต่ว่าทุนบ่มีพี่น้อง อดเอาก่อน <laughs> ก็คือจั่งซี้แหละพี่น้อง หาเงินหาคำอยู่บ้านเราก็บ่พอสิได้เนาะ คือว่าถ้าเราบ่ขายร้านขายนี่ก็บ่พอใช้พี่น้อง คือทางลาวก็ยังได้ อันว่าได้ในทางนี้นำเนาะ แล้วก็ทาง YouTube นำพี่น้องเอ้ย นี่เด้ ร้านเพิ่นก็สิประมาณนี้แหละทุกคน ร้านบ่ใหญ่ปานใดเนาะ เพราะว่าเพิ่นกำลังแบบสร้างสากำลังพัฒนาเนาะทุกคน <laughs> นี่มาม่าบะหมี่มีเบิด เพิ่นเห็นเพิ่นเลย ทางน้ำตาล น้ำตาล ได้หยังหลายอย่าง ตู้เพิ่นก็ออกใหม่นะทุกคน แจ่มเลย ตู้เพิ่นก็คักขนาดพี่น้อง สาวนี้ก็อยากได้อยู่เนาะ ตู้แช่นี่พอได้อันนั้นพี่น้องเอ้ย ตอนนี้เพิ่นก็ยังนี่ ตู้เพิ่นยังว่างอยู่ ยังว่างเนาะ เพิ่นแช่น้ำแข็งตัวนี้ มาขายน้ำแข็ง ขายแข็งช่วงอันหนาวๆ ซี้บ่ได้ขายแล้วพี่น้องเนาะ นี่ได้มีกะแลมนำ แล้วก็มีดีโล หลายอย่างเนาะพี่น้อง คักอยู่เนาะ ไปพี่น้องเอ้ย รอถ่าทางอันพี่นางเพิ่นก่อน ตำมันหัวสิไคอยู่ มาแล้วทุกคน บ้า ต้องตำลายแล้ว
เต็มถ้วยติ
<laughs>
กินจน
เพชรแท้นี่
ท้องแตกพุ่นนะ
ตำหัวสิไคเองกับหมากถั่วเฮเพิ่นน่ะ บ้านเขาบ่ เฮาบ้านเฮาบ่จักดอกหมากถั่วเฮ มีแต่หมากกระแต๊บ
ว่ามื้อเช้านี้ว่าเว้ากับเจ้า ถั่วแฮจ้ะนะ
แซ่บบ่วะ
ยังบ่ถั่วแฮ เอ้า ถั่วแฮเจ้าขายยังวะ
ไปตลาด ตลาดนัดน่ะเหรอ
ก็ขายหมากกระ
ขายหมากกระแต๊บติ
หมากกระแต๊บ อะก็
ขายหมากกระแต๊บบ้านนะ
โคกเอ้ย สบายดี
สบายดีเด้อ สบายดีเด้อป้าเด้อ
สบายดี มาเด้อ กินเมี่ยงเด้อ กินเมี่ยงหมากเต็บ
กินเมี่ยงหมากกระแต๊บพี่น้อง ถั่วแฮเพิ่นว่า
กินเมี่ยงหมากถั่วแฮมา ไม่ยักบ่หมากถั่วแฮมาเด้อ
มาแล้วทุกคน บ้า ต้องตำลายแล้ว
เต็มถ้วยติ
<laughs> สุกสิเผ็ดแท้นี่
ท้องแตกพุ่นนะ
ตำหัวสิไข่เองกับหมักถั่วเฮเพิ่นน่ะ
กิน
บ้านเขาบ่เฮาบ้านเฮาบ่จักดอกหมักถั่วเฮ มีแต่หมักกระแตบ
เมื่อมื้อเช้านี้ว่าบอกกับเจ้า แสดงถั่วแห่จ้ะนะ
แซ่บบ่วะ
ยังบ่มถั่วแห่
อืม
เอ้าถั่วแห่เจ้าขายยังวะ
อืม
ไปตลาดนัดน่ะเหรอ
เราขาย เราขายมะกะทิน
ไข่มากระแตบติ
มะกะเต็บอะก็
ขาย ขายมากระแตบบ้านเฮา
บ้านโคกเอ้ย สบายด
สวัสดีเด้
ีพ่อแม่น้องเอ้ย
อ สวัสดีเด้อป้าเด้
มากินถั่วแห่
อ
สบายดีมาเด้อกินเมี่ยงเด้อกินเมี่ยงหมกเป็บถั่วเฮเด้อ
กินเมียมันกระแตบพี่น้องถั่วเฮเพิ่นว่ะ
ถั่วแห่เนาะ เอาอย่างว่า
กินเมี่ยงหมกถั่วเฮมาไม่ยักบ่หมกถั่วเฮมาเด้อ
เพิ่นตำมัน มาสู่กินพี่น้อง มีกระถินด้วยเนาะกระถินอ่อนคักเด้
อ่ะกระถินหาแล้ว พี่เจ้าขายมากระถินหาแล้วกับอันนี้หาแล้วมื้อเช้านี้
ไม่ใช่เลยดิ กระถินคักแล้วกระถิน
มามามา จดจัดปัญญาเขียนอยู่ว่า
ยังบ่ได้กินครับลองมันก่อน
เนี่ยไปผูกแขนน้ำทันเดียออกไม่น้อย
ยักวะโอ้ยอย่างยาวเลยนั่ง
หามือเพิ่นเขาให้ออก
นะ
อืม
เอาเด้อ
มามา
ชื่อเช่านี่บอก
ถือเช้านี้ได้เลาะทัวหมดอะ
มาเริ่มไม่ใช่ ไอ้เอาเลย
มา
มากินนั่งมา
ทำลายให้จนเกิดเจ้ากุ
อยากเลย
จำคือมึงผู้กู้เนี่ยกิน
มามา หลายคนพี่น้องเลยผู้
มา
สบายดีเด้อเนาะ
จากคนกี่หลายคนแทบเอา
ทางปู่ย่าเพิ่น
มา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 กินน้ำกัน
มากินนำกันพี่น้อง
มาดี
กินเดียวกินเดียวไม่แทบ
หลายคนเพิ่นน่ะ
หลายคนที่นี้ไม่แทบกินทุกคำบ่ส่งก็ เลย
ไม่ใช่วันไหนเจียวกัน
เผ็ดเนาะ
ไม่ใช่ดีได้ติดแทบอยู่เราไม่ใช่ดี
อืม กินหลายคนก็แซ่บเลย
อืม ยังไม่อาหารบ่
จุดบ่เนี่ยจองทีมั้ย
ผู้ใดว่า
มาไหน
แม่มาจะใช่นะ
ฮะ
กินเผ็ดบ่ได้กินบ่ได้แล้ว
อ้าวไปตลาดเมื่อเช้านี้
เออ
เพื่อ
บอกว่าชื่อแน่มาตัวแห่แล้วใช่มาตัวแห่ก็เจ้าว่าไม่ค้าขายใช่นะ
เออ
เคนแต่มันก็แต๊บติ <laughs>
ไปยัง
ได้ลูกค้าเพิ่นก็มาแล้วบัดนี้เอ้า
แดงข้างชื่อเนี่ย
ตอนมันโคกเรียกมันหนักแต๊บมันคือมันโคก
<laughs> เออหนูคือกันเนาะ
มันแต๊บแต่แม่เฮ้ยแต่แม่
มีแต่ หมากตัวแก่เนาะ แก่บ่ได้
โอเคไปเลย
นี่แกกระเทือนกินนี่ให้นี่เขียว เป็นหัวผม
ไปสิ
เป็นกล้วยผม ใช่ป่ะฮัน
อีใส่ป้าหันติ
อืม
เขาไม่มาสิ
อืมได้หัวผม
สบายดีเด้อทุกคนเนาะ
ไป ยังไง
<laughs> ผู้สาวเพิ่นก็มานำพี่น้อง มากินนั่นหมักเฮเฮกระแตบ
แหวก คนห้องหมกแหวกเนาะ
บางคนเอิ้นหมักแปบติ หมักแปบก็มีนะว่าแบบหนึงนะว่าหมักแปบก็
แหวกกับ ขาวๆเลยเขาเรียก
เออหมักแปบก็ขาวๆได้แบบหนึงเลย
ไปเมื่อ
ว่ายังไง ซื้อมันบ่
น้ำมัน
อ๋อ
เอ็มอ่ะ
อย่าเลยมันบ่อยากมาเลย
มันอยากที่ว่าค่อยมีกัน
ก็ถ้ากินคักก็เนี่ย
มันบ่ฮ้อนดิ
กินหากินข้าวหาก็ยานี่เนาะเพิ่นชวนกินพุ่นนะ <laughs> อันนี้ย่อยซ้ำเพิ่นชวนกินอีกเลยโอ้
อันนี้ย่อยเห็นสิ บอกคำมันเด่นเนาะกินเมี่ยนแซ่บ
ใช้อะไรประคา
เออมันแดดแล้วคักได้มันแดดมันกิน
ไม่เห็นแล้วนะ
ไป
เห็นแล้วนะ
เอาละ
นะ
ไปไม่ก็ต้องมากินเนี่ย
ไป
ไม่เห็นแล้ว
อยู่หันแล้ว
ไม่เลย
มันมาอยู่หันแล้วไม่ใช่
ใช่ครับนี่ก็ได้
แซ่บอยู่แซ่บเพชร
พากระถิ่นเนี่ย
แซ่บอยู่เนาะ เผ็ดว่ะ
จำกับเมียเจ้าจำมาหุงหน้าเนาะยังเก่งอ่ะจะจำ
จน
ใส่
จะกินคะแนนยัง
ใส่
คงก็ตกว่ามันจะพันพูดกันเลยว่ะยังตั้ง
นะ
ทำ
ไอ้ก็
คนมักกินเผ็ดเนาะ
เอาไว้
มันเลยก็ 11 12โมงเลยเนาะเขาเริ่มเรียนแล้วเนาะ
แต่มากอกก็เนาะ
อืม
ไวเติบแล้วนี่ก็ ลมแฮงมัน ลมพัดวิววิวอยู่ ลมกว่าปีกะเมื่อวานนี่บ่ลมปานใดเมื่อวานธรรมดา
เฮ็ดดีเลย
ไอ้แม่นี่นะ
ใช่ป่ะ
ทำอะไรเจ้าเจ้าเจ้า บ่เคยสิกินได้หลายอยู่ดอกมันเฮ็ด
บุกอันนี้ดิ
เคยฟันบ่ ประมาณนี้เคยประมาณ
หาข่อยเลย
จะเป็นได้มาแล้วมาหมูมีไผ่กูอยู่คนเดียวกินไม่จ่อยแล้ว
เหลือแต่เขาโหดเที่ยง
เกขับใส่ตอนเที่ยง
เออ
ใครอ่ะ
ปูเจ้า
อ๋อเฮ้ยควัน
บอก
ลุงเราไปหน้า
ยังบ่แล้วว่าซั่นยังบ่แก้เขา
เกขับโคเที่ยงอันนี้
ไปเอาไม้กับไผ่มาเตียงเนี่ยมันพอ
อ๋อ แต่เราไปหน้าบ่เดี๋ยวนี้น่ะ
อืม
เออ
ไปเลย
อืม
ของพ่อจังหวะบ่เห็นลาวเนาะกี้เขาว่าเราอยู่ในเฮือนในป่าเอ้ย
เอาไป
เอาไปยังไผ่มาเตียงนั่นเนี่ย
ย่างไปบ่
เผ็ดเลย
อืม
ยังเนี่ย
ไปเตียงแล้วเตียงให้หมดแล้ว
เฮ็ดแห้ง
หมดแล้ว
แซ่บเฮ็ดอยู่
แซ่บอยู่กับเพชรบัดแล้ว
ใส่โน่นนี่ก็จ้า
อะไรก็พูดถาดรู้ถาดบัดแล้ว
มึงให้มาแช่พี่กิ๊ก
ก็พอเลยเนาะ ไข่ทองใส่บ่ดีพี่น้อง
มันเผ็ดแห้งสิ
ว่า มาเก็บทองนะอันนี้แหละย้อนนี่แหละ
งานนี้เด้เนาะ
มันพริกแป๊บเดียวอะถามแม่กว่า
ไม่ได้สิกินเผ็ดแต่เฮ็ดกินก็ยังไม่ได้เผ็ดปานใด
โอ้ยอันนี้ไม่ได้เลย
ลูกก็กินมาได้
ตำห้อง
คันว่าบ่เผ็ดนี่บ่แซ่บเลยนะ
หงไม่ยังคิดไงเหรอ
เขาเคยอะ
เขาเคยกินเด้
เคยสิ จะอาตาเจ้า
เนาะ
อ้าวน่ะให้ตัวอะไรยังเผ็ด
เอาแจงอยู่นำชื่อพริก10,000
อืมข้าวเดียวติเบอร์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 
มาฮอด ใช้แจงพริกนะเอาเบิดอะไรแม่อยู่หันข้าวท้อ
เบอร์
นะ
ก็คักเนาะมึงว่ะ
นะ
ตำมาหุ้งนั่นต้องพริกแดงที่ลูกเออที่ตัวใช่ไหม
ขายมันเลย
แต่บ่ได้กินน้ำมันนะ
กินเลย เพชรไทยนะโอ้เผ็ดมีแต่ตอนมะฮุงกับตอนมะนาวเอ้ยตอนมังพริกกับตอนมะนาวแล้วก็ มะเขือเทศ ตำชวนชวนในการกิน
มีหยัง
ยัง
ไปนะลูกไปนะ
สิได้เมื่อป้าเลยพี่นางเอ้ยบัดนี้
เมื่อ
เออเพิ่นบ่มีไผเบิ่งงัวเพิ่นล่ะ มีไผอันนั้นเลย
มันไม่ก้องนะ
แต่แม่นไปให้
ฮะเพิ่นอันนั้นเพิ่นย่อเสาอันนำหน้าเสาเกตเด้
เสียง
ยังเห็นเสียงไม่เห็นเฮือนบ่บัดนี้
เฮ็ดเฮือน
เห็นเฮือน
เสานางเด้เสานางว่าสิเฮ็ดเฮือนใหม่
มันอยู่นะ
อืมนะ
เฮ็ดเฮือนอยู่นาเนาะไผเพิ่นก็มีแหล้วเนาะ
ไปแล้วเด็ก
ไผเพิ่นก็มีแล้วเพิ่นก็ตั้งเสาแล้วบัดนี้
สะดวกแล้วเนาะ
ตอนนี้เราก็ยังอยู่นั่นอยู่
นะ
อืม
มันไม่
โอเคโอเคอยู่ดีไม่แห้ง
เอ๊ะ เอ้โดยเนาะอยู่ดีมีแฮงพี่น้อง
มาดีไป
โดยสบายดีเด้อ
ดีเอง
คลิปนี้ก็สิประมาณนี้แหละทุกคน ตอนนี้ก็สิได้เมื่อก่อนเนาะเมื่อให้เมื่อนาก่อนพี่น้อง บ่มีไผอยู่นา แม่ก็ยังว่าอยู่อันเฮือนมาจากเดี๋ยวนี้ยังบ่ได้ออกนาจังจักเนาะทุกคน คลิปนี้ก็สิประมาณนี้เด้อทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้สาวบุญยำเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปต่อไปพี่น้อง ตอนนี้ก็สิได้ขอลาพี่ลาน้องไปก่อนขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีทุกคน